สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะ ออกอากาศทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ จัดโดยคณาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธิดารัตน์คำบุญ ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้เราอยู่ที่ห้องออกกำลังกายของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องของการออกกำลังกายกิจกรรมกับการคลายเครียดค่ะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญถึงสามท่านนะคะ แล้วก็จะพาไปดูค่ะว่าน้องๆเหล่านี้นั้นเขามีกิจกรรมการออกกำลังกายคลายเครียดกันอย่างไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ออกกำลังกายกันเหนื่อยๆเลยนะคะ ก็ชวนมานั่งคุยกันก่อนนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์นะคะ นิสิตปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
ค่ะน้องมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปามี่ค่ะ เป็นนิสิตปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมีค่ะ
ค่ะปามี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีชีวภาพเหมือนกับมิ้นท์เลยค่ะ
อ๋อเรียนปอโทกันหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ เรียนหนักกันไหมคะ
ก็
หนัก
พอสมควรค่ะ
อยู่ค่ะ
เรียนหนักแล้วแล้วยังมีเวลามาออกกำลังกายกัน ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ก็ต้องแบ่งเวลามาค่ะ
ก็แบ่งเวลามานะคะ น้องๆเริ่มออกกำลังกายได้ยังไงคะ หรือว่ามันมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เราต้องออกกำลังกายทั้งๆที่เรียนหนักเนาะปอโท
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นต้องต้องคิดว่ามิ้นท์อะน้ำหนักเจ็ดสิบแต่ว่ามิ้นท์อะ
ฮะเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามิ้นท์อะสูงแค่ร้อยห้าสิบหกเพราะฉะนั้นมันมันจะดูตัวใหญ่มาก คนรอบข้างก็จะทักพ่อแม่ทักครอบครัวทักเพื่อนทัก ไปไหนก็คือไม่มีความมั่นใจ นั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มาหันมาสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ อันนี้หลักๆเลย
โอเค ค่ะ อันนั้นคือจุดเปลี่ยนของมีนเนาะปามี่ล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นที่เริ่มออกกำลังกายนะคะก็คือตัวเองอะค่ะมีสุขภาพที่เปลี่ยนไปค่ะเหมือนกับว่าฮอร์โมนมันเปลี่ยนค่ะเอ่อประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อื ม อืม
ทำกิจกรรมต่างๆมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายค่ะแล้วก็อยากมีรูปร่างที่ดีชุดที่อยากใส่ก็เมื่อก่อนอะค่ะใส่ไม่ได้ตอนนี้ก็ตั้งแต่หันมาออกกำลังกายก็คือบางชุดก็จะเริ่มใส่ได้สุขภาพก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของปามี่จะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ
สุขภาพ ใช่
ของเค้กล่ะคะ
จริงๆแล้วของเค้กก็คือคล้ายๆกับมินค่ะในเรื่องของความมั่นใจเหมือนกันค่ะเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะก็น้ำหนักก็ขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดสิบสองเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนักลงมาเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าความมั่นใจของเรามันไม่เหลือเลยมันไม่มีแบบว่า เวลาอยากจะไปทำอะไรหรือว่าใส่ชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างเรื่องสำคัญก็คือเวลาสมมติว่าเราไปแอบชอบใครอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแน่
มันก็จะแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจเลยอ่ะเราแบบว่าจะไปชอืบเขาแล้วเขาจะมาชอบเราเหรออย่างงี้
<laughs> อ ม อืมเพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนของน้องๆก็จะมีแตกต่างกันไปใช่ไหมคะของมิ้นกับเค้กอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจนะคะแต่ของปามี่เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพมาก่อนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทีนี้พอเราเริ่มมีแรงบันดาลใจละเอาละจุดเปลี่ยนละเราอยากจะเปลี่ยนละแล้วน้องเริ่มกันยังไงคะตอนก่อนหน้านั้นเคยออกกำลังกายมาก่อนไหมหรือว่ามีอะไรที่ทำให้น้องเอ๊ะต้องไปเริ่มต้องไปทำยังไง
อืม
เรายังมีกิจกรรมอย่างเช่นมิ้นก็เป็นนันทนาการเป็นแบบทำกิจกรรมบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีการออกกำลังกายแต่ว่ามันมันไม่ได้จริงจังแบบว่าเราไม่ได้จริงจังคือมีกิจกรรมเราก็ไปทำอย่างเงี้ยค่ะก็คือจนจนมาถึงช่วงที่บอกว่ารูปร่างมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะคะก็คือตอนนั้นก็คือคิดว่ามันมันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจุดที่แบบเราจะต้องตัดสินใจมาออกแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันมันมันให้เป็นต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ด้วยหุ่นแบบนี้หรือให้มันพังไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วมินเริ่มยังไงคะ
มินเริ่มยังไงเหรอคะต้องพูดก่อนว่าการเริ่มสำหรับมิ้นท์มันยาก
อืมแล้วสำหรับหลายๆคนพี่ว่าน่าจะเหมือนเหมือนกัน
มิ้น มินคิดว่าน่าสำหรับหลายคนน่าจะยากเหมือนกันของมิ้นท์อะกว่าจะมาเริ่มได้คือต้องเปลี่ยนทัศนคติเยอะเหมือนกันกับการออกกำลังกาย
เนาะ โอ้สำคัญมากเลยทัศนคติสำคัญก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ค่ะเพราะว่ามิ้นกลัวกลัวที่จะเหนื่อยกลัวที่ออกไปแล้วไม่เห็นผล
อื
กลัวทุกอย่างกลัวว่าไปแล้วเราจะเก้ๆกังๆทำไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมินโชคดีหน่อยก็คือมีเพื่อนที่จับมือกันมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีเพื่อนก็มันมันจะช่วยเสริมความกล้าของเราได้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาแล้วก็คือก็คือมีมีคนอื่นๆอีกเขาก็ให้คำแนะนำดีอย่างอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมิ้นเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีความกล้าแล้วก็สนุกเริ่มที่จะสนุกไปกับมันอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะของมิ้นของมิ้นก็คือเริ่มจากการที่มีเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาละจับมือมาเราต้องไปด้วยกันละก็เลยไปออกกำลังกายแล้วทีนี้ก็ไปเจอสังคม
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะก็ไปเจอเพื่อนๆอีกหลายๆมันก็เลยทำให้เรากล้าเริ่มที่จะออกกำลังกายน้องคนอื่นๆล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับของหนูนะคะต้องเท้าความไปตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะเป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้นี่เป็นอ้วนตั้งแต่จำความได้
ใช่ อ้วนตั้งแต่จำความได้เลยค่ะทีเนี้ยตอนนั้นนะคะเริ่มลดน้ำหนักก็คือน้ำหนักลงมาประมาณยี่สิบโลแต่ว่าเป็นการลดในวิธีที่แบบผิดอะค่ะคือเป็นการอดอาหาร
แบบแบบไหนคะอดอาหาร
ใช่ค่ะออกกำลังกายหนักแล้วก็กินน้อยอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคือน้ำหนักลงไวมากภายในสามเดือนนะคะลงประมาณยี่สิบกว่าโลจากนั้นกลับมากินพอเรากินปกติเหมือนที่คนอื่นเขากินเราจะรู้สึกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นคือเป็นโยโย่อะค่ะ
ตอนนั้น มันแบบอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ โยโย่อย่างรวดเร็วเลยค่ะอยากมาลดน้ำหนักในวิธีที่มันถูกต้องก็เลยเริ่มแบบมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
อื ม อืมให้คืออยากจะให้มัน มันคงที่ละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วปามี่เริ่มยังไงตอนนั้นเริ่มด้วยตนเองหรือว่ามีเพื่อนไป
ตอนนั้นเริ่มด้วยมีน้องค่ะน้องอยู่ด้วยกันที่มหาลัยนี่แหละค่ะชวนกันไปออกกำลังกายค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะพอมีเพื่อนเราก็จะรู้สึกว่าพอวันไหนที่เราวันพรุ่งเนี้ยเราเริ่มไม่อยากออกแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะเป็นคนคอยดึงว่าไม่ได้จะต้องไปต้องไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกเริ่มแรกคือเวลาเป็นเดือนนะคะกว่าจะใช้เวลาในการปรับตัวคือมันแบบไม่อยากไปแล้วเงี้ยค่ะมันเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะท่าไหนก็ทำไม่เป็นประมาณเนี้ยค่ะ
อื มก็ ค่ะก็แสดงว่ามันมันก็ต้องมีระยะเวลาใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บมันจะเปลี่ยนเราได้เลยตรงนี้ก็แสดงว่าเราก็อาจจะต้องต้องต้องอดทนแล้วก็ต้องอยู่กับมันใจต้องสู้นะคะของเค้กล่ะคะ
ใช่ ใจต้องสู้ด้วยค่ะ ใช่
ของเค้กจะแตกต่างนิดนึงก็คือเค้กเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วตั้งแต่มปลายนี่คือคลาสพละคือโอ้โหรอเลยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยฉันรอคลาสพละ
โอ้โหคลาสโปรดเลยว่างั้น
ใช่แต่การออกเยอะของเค้กอะเวลาชอบออกกำลังกายก็คือก็กินเยอะด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> มันก็เลยแบบว่าไม่ balance กันเลยก็คือกินเยอะออกเยอะแต่ช่วงที่น้ำหนักขึ้นเยอะเนี่ยค่ะก็เป็นคนที่แบบสามารถรู้ว่าได้ว่าแบบว่าตัวเองเนี่ยควรออกกำลังกายแล้วก็คือก็มาออกออกแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ทันใจแล้วก็แอบไปใช้วิธีที่ผิดๆนะคะนั่นก็คือ
มีอะไรบ้างที่ผิดผิด
การกินยาลดน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยแหละค่ะ
อืมก็แสดงว่าเราก็เคยลองมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะเคยลอง
แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ลดค่ะแต่หัวใจที่มันมันเต้นแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ปกติเลยอันนี้คือมันเป็นวิธีที่ผิดจริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่เห็นผลนะคะมันไม่เห็นผลแล้วเรารู้สึกว่าหลังจากที่จากนั้นเราคิดได้ว่าเราควรกลับมาออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันลงยากกว่าเดิมอีกค่ะ
อื ม อืม
มันแบบว่ามันเหมือนแบบระบบในร่างกายมันเหมือนมันเปลี่ยนไปอะค่ะมันเหมือนแบบมันต้องสู้มากกว่าเดิมอีกว่าแบบว่าเอ้ยมันลงยากมากเลยแล้วก็รู้สึกผิดกับที่ตัวเองแบบว่าเลือกทางที่ผิดตอนนั้นว่าแบบเอ้ยทำไมเราไปเลือกไปกินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็แสดงว่าของน้องเค้กเนี่ยก็คือผ่านการลองผิดลองถูกมาจนจนจนถึงจุดหนึ่งนะที่คิดว่าเอาละวิธีที่เราลองมาเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหมคะก็เลยเริ่มมาออกกำลังกายนะคะโอเคละพอน้องออกกำลังกายมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีจุดที่แบบเหนื่อยท้ออยากเลิกบ้างไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
มีมีแน่นอนค่ะ ก็คือช่วง
เออ
จริง
มันมันมีบางช่วงอยู่แล้วค่ะที่หยุดไปเลย สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาออกอยู่ดี
เออ
อะไรที่มันทำให้เราแบบโอ๊ยมันเบื่อละเหนื่อยละอย่างเงี้ยค่ะหรือแล้วมันอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องกลับมาอะไรที่มันทำให้เราสู้ขึ้นมาอีกครั้ง
อย่างของเค้กนี่คือเค้กจะแบบว่ามีช่วงที่แบบจริงจังค่ะจริงจังก็คือโอ้โหมาออกยก weight cardio วิ่งตลอดเงี้ยค่ะจนมีความรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมันแบบว่ามัน loop เดิมอะค่ะการออกกำลังกายของเราหมายว่ายกเหมือนเดิมทำสิ่งเดิมๆตลอด
อืม แสดงว่ามัน
มันไม่ใช่
ซ้ำๆจนเราเบื่อ
ซ้ำซ้ำจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะการเห็นผลเนี่ยแหละมันทำให้เราแบบว่ากลับมาทำต่อมีมีแรงใจในแต่ละวันต้องเรียกว่าแต่ละวันเลยดีกว่าเพราะว่า
อืม
มันยากมากว่าแบบว่าเพราะว่ามันเหนื่อยตลอดนะคะเหนื่อยเราก็ต้องมาคิดว่ามันเห็นผลนะเห็นผลนะกล่อมตัวเองมันกล่อมประสาทตัวเองไปเรื่อยๆว่าแบบเออเราทำเพื่อตัวเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็คือแสดงว่าต้องมีจุดยืนและให้กำลังใจตัวเอง
ใช่
ว่ามันได้ผลเราจะท้อไม่ได้
เออ
ใช่ไหมคะ อันนี้คือ
แต่ก็มาเรื่อยๆนะคะมาเรื่อย
มาเรื่อยๆอ่ะค่ะ ของปามี่ล่ะคะ มีไหมจุดที่เราแบบเบื่อละเหนื่อยละ
มีค่ะพอมันเริ่มออกกำลังกายไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังออกวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็รู้สึกปวดตัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าวันเนี้ยก็ไม่อยากมาออกแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรามองไปถึงแบบเป้าหมายของเราค่ะเรามีเป้าหมายว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดีแล้วก็หุ่นที่มันดีกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะเพราะอายุก็ยังแบบว่าเอ้ยไม่ใช่น้อยๆแล้วนะอย่างเงี้ยไม่ใช่วัยรุ่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าอยาก ก็ต้องมีแรงผลักดันนะคะว่าไม่ได้ไม่ได้จะต้องมาออกอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยก็ต้องสู้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ๆที่อยู่ฟิตเนสอะค่ะเขาก็ออกแล้วก็มันเป็นการแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ค่ะในการออกกำลังกายค่ะ
อื ม ค่ะ งั้นก็คือหมายความว่าจริงๆแล้ว เราจะเริ่มออกกำลังกายเราต้องมีจุดพลังใจใช่ไหม
กำลังใจ
เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมาออก
ใช่
ตรงนั้นสำคัญเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนทัศนคติก่อน เสร็จแล้วก็คือการออกกำลังกายเราอาจจะต้องหาเพื่อนที่ร่วมไปออกกำลังกายด้วยกันก็จะเป็นพลังใจให้กัน แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ที่จะมีออกไปแล้วเหนื่อยเบื่อ
ๆใช่ปกติ
ท้อ แสดงว่าอันเนี้ยถ้าใครเจอแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งท้อใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติเลย แต่อย่างไรก็ตามก็พอมันรู้สึกแบบนั้นแล้วเนี่ยต้องคิดถึงตัวเองว่าอ่ามันทำให้เราสุขภาพดีนะคะ ก็ต้องทำให้เรา
ใช่ค่ะ
ฮึดกลับมาอีกครั้งใช่ไหมคะ แล้วนอกจากเอ่อน้องได้อะไรจากการออกกำลังกายบ้างคะ
ได้อะไรใช่ไหมคะก็คืออย่างอย่างแรกเลยก็คือสัดส่วนนี่พูดถึงเรื่องน้ำหนักสัดส่วนที่เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกมันเป็นผลพวงมาด้วยความความมั่นใจที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราเรากล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วความสุขของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจมากขึ้น อ่า ความสุขตามมา
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนมิ้นมีอาการปวดประจำเดือนหนักมากค่ะก็คือปวดอย่างเดือนนึงเนี่ยก็คือไม่อยากจะลุกทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะนอนประคบร้อนแล้วก็แบบไม่ทำอะไรเลยแต่หลังจากออกกำลังกายอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้ว่าประจำเดือนที่เราเคยปวดหนักมากอย่างเงี้ยค่ะมันมันปวดพอทนได้อย่างเงี้ยค่ะ
มันบรรเทาลงค่ะ
มันแค่รู้สึกว่าปวดอย่างเงี้ยค่ะแต่เราสามารถทำกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ไม่กระทบกับชีวิตประจำวันของเราอีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องของรูปร่างความมั่นใจและสุขภาพที่ตามมา ปามี่ล่ะคะ ปามี่ได้อะไรบ้างจากการออกกำลังกายคะ
ก่อนอื่นก็คืออย่างแรกก็คือแน่นอนค่ะว่ามันต้องมีรูปร่างที่ดีขึ้นค่ะผลตามมาก็คือจะเป็นสุขภาพอะค่ะแข็งแรงมากขึ้นเมื่อก่อนจะเป็นภูมิแพ้ง่ายค่ะอากาศเปลี่ยนก็จะรู้สึกว่าไม่สบายแล้วอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญคือในการมาออกกำลังกายสำหรับหนูคือหนูชอบที่สุดก็คือมันเป็นการได้ผ่อนคลายจากกิจวัตรประจำวันที่เราทำแต่ละวันเนี่ยค่ะ
อ่า
แต่ละวันเราไปทำไปเรียนเนี่ยค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยบางวันก็เครียดเงี้ยค่ะแต่พอได้มาออกกำลังกายปุ๊บเราจะมีความสุขแบบได้มีมีความสุขแบบมีความสุขมากๆทุกวันเงี้ยค่ะวันไหนไม่ได้ออกก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยวันนี้แบบไม่ค่อยแบบ
เหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไป
เหมือนเราต้องอาบน้ำแปรงฟันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะก็โอเคค่ะ สำหรับปามี่ก็คือนอกจากเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วมันทำให้คลายเครียดจากการเรียนด้วยใช่ไหมคะ
คลายเครียด
เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าโอ้ยเรียนก็เหนื่อยละ ทำงานก็เหนื่อยละ จะมาออกกำลังกายอีก จริงๆอยากจะบอกว่าการออกกำลังกายมันจะทำให้เราคลายเครียดแล้วก็ได้ได้ได้ออกจากสิ่งนั้นบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ ของเค้กล่ะคะ
โอเคก็คือเรื่องของพวกสุขภาพหรือความแข็งแรงเนี่ยมันแบบได้มาอยู่แล้วแต่สำหรับเค้กเวลาที่แบบว่ากลับมาดูกระจกในห้องตัวเองทุกครั้งอะค่ะจะมีความรู้สึกว่าฉันมั่นใจและเนี่ยแหละคือตัวฉันที่แบบฉันอยากจะเห็นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ยึดมาโดยตลอดว่าแบบว่าจะดูกระจกแล้วฉันมั่นใจเนี่ยแหละค่ะเป็นผลที่ได้
อืมก็เป็นความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ
ใช่ความภาคภูมิใจ
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากหรืออยากจะบอกอะไรไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าอยากจะเริ่มแต่ยังลังเล น้องอยากจะบอกอะไรบ้างคะ
ก็คือทุกทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละค่ะว่าการออกกำลังกายคือสิ่งที่ดีใช่ไหมคะแบบมันได้เรื่องสุขภาพจิตใจความสนุกการคลายเครียดคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีข้อดีแต่ว่ามันยากที่จะเริ่มใช่ไหมคะก็คือหนึ่งมีแนะนำก่อนว่าต้องเปลี่ยนทัศนคติต่อมันก่อนไม่ต้องไปกลัวค่ะก็คือลองก่อนลองหากิจกรรมที่เข้ากับตัวเองมาถึงบางคนอาจจะชอบวิ่งชอบเต้นชอบโยคะหรืออะไรก็แล้วแต่มาลองให้มันครบแบบว่า
อืม
ลองเหมือนค้นหาตัวเองอะค่ะมันต้องมีสักอย่างแหละค่ะที่เหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราชอบ
ใช่ค่ะ
อืม
ปามี่ล่ะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะอยากฝากไว้สั้นๆค่ะว่าหากอยากมาออกกำลังกายนะคะอย่ามัวลังเลค่ะให้รีบตัดสินใจเลยอย่ามัวคิดว่าเดี๋ยววันหน้าค่อยออกเดี๋ยวมันจะไม่ได้ออกนะคะ <laughs> ใช่
อืม
ทำเลย
ทำ
ทำเลยค่ะ
ทันทีของเค้กล่ะคะเค้กอยากจะฝากอะไรไว้
เลย ของเค้กสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยเค้กอยากให้แบบว่ามันบังคับกันไม่ได้เนาะการออกกำลังกายมันต้องอยู่ที่แบบตัวเราจริงๆที่จะพาตัวเรามาค่ะอยากให้สองมีสองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือความปรารถนาอันแรงกล้าค่ะเรา set goal ของตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยแหละมันคือจะตอบเราได้ตลอดว่าเพื่ออะไรก็อย่างที่สองก็คือ
อืม
time management ก็คือเรื่องของการบริหารเวลาทุกคนมีเวลาเท่ากันจริงๆค่ะแค่เวลาหนึ่งชั่วโมงที่คุณแบ่งแต่ละวันน่ะคุณก็สามารถมาออกกำลังกายได้แล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือประสบการณ์นะคะ เรื่องเล่าจากน้องๆนะคะ คนคุณภาพของพวกเรานะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลังเลนะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะออกกำลังกายหรือยังไม่ได้คิดมาออกกำลังกายกับเราค่ะ ขอบคุณคณะพยาบาลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้ แล้วก็คณะของเราก็ส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ